คำแพงทำอะไรอยู่ โอ้โอ้โอ้ได้อะไรมาให้แม่ ให้แม่ดูหน่อยสิ ไม่ ไหน เอามาให้แม่ดูหน่อย คำแพง ไหนลูกบอลเอามาให้แม่ดูหน่อย ไหน ตัวอะไร 51ค่ะ พอแล้วลูกพอแล้ว นี่ค่ะ จับมา 51เอาหลายแท้ นี่ 51เนาะ นี่ เอามาตอนที่แรก 51ค่ะ คำแพงค่ะ เอา ตัวนั่นล่ะ กิ่งเข้าไปใส่ถาดคำหมากปูบานนี่ เอา 51 28 5128เนาะ นี่ค่ะ 5128 เอา โอ้ย คำแพง เออ เก็บไว้ ปู่สิให้ เออ เก็บไว้ ไว้ให้ปู่ เออ เก็บไว้ดีๆ เก็บไว้หั่น ปู่สิตีลูกเด้ เอาไว้ให้ปู่เด้อลูกเด้อ สาธุจ้า ลูกหลานยังเด็กเด้อจ้าปู่ นะคะ มา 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 ทุจ้าเร็ว ไป จ้าง เออ ไป สาธุ สาธุ อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานยังน้อยเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ นี่เนาะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขก่อนเนาะค่ะ เบิ่งตัวเลขของเมื่อวานนี้กันก่อนว่ามีของผู้ใดเข้าแน่เนาะ นี่ค่ะ วันที่ 20 เนาะค่ะ ของเมื่อวานนี้ นอยพิเศษของตาปากน้ำโพเนาะ ให้มารูด 4 กับ 7 เนาะค่ะ ให้มารูด 4 กับ 7 เข้าที่ 4 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมา แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนนอยปกติ 8 กับ 1 เนาะค่ะ บ่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็นอย VIP ให้มา 2 กับ 5 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมา 5 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้ของตาปากน้ำโพ ให้มาเข้าแค่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ แต่ว่าตัวจับคู่บ่เข้าจักหน้อยเนาะค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวเนาะ อาจารย์ไสว
มาดูอะไร ไปดูเขาตัดหญ้าปะ
ให้มาวิ่งรูดบนรางเนาะ ไปกับพี่ฝนไป เออ ตัดหญ้าเด้อ ค่ะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างเนาะค่ะ 5 กับ 4 นะคะ 5 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ มาเต็มที่นะ แต่ว่าตัวประกบนี่ค่ะ เข้าที่ 4554 เนาะ มานำกันเนาะ ส่วนตัวประกบเพิ่นมานำกัน 79 97 เนาะค่ะ ส่วนตัวจับคู่เมื่อวานนี้ไม่เข้าเด้อค่ะเนาะ เพิ่นให้ 95 96 ออก 97 เนาะค่ะ มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ วันนี้แนวทางฮานอยเนาะ ของตาปากน้ำโพ ให้มานอยพิเศษ นอยพิเศษให้มารูด 0 กับ 3 นะคะ นอยพิเศษให้มารูด 0 กับ 3 เนาะ ก็จับคู่ให้ 05 08 35 38 นะคะ แนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพเด้อจ้า วันที่ 21 แล้วเนาะนี่เนาะ เมื่อกี้ก็เบิ่งอันของเมื่อวานนี้กันแล้วเนาะ ให้มาฮานอยพิเศษรูด 0 กับ 3 จับคู่ 05 08 35 แล้วก็ 38 ส่วนนอยปกติรูด 2 กับ 5 เนาะค่ะ นอยปกติรูด 2 กับ 5 จับคู่ให้ 9 29 22 59 แล้วก็ 52 เนาะ โอ้ย ยุงหลายแท้บ่ะ ยุงกัดแข้งกัดขา นอยปกติรูด 2 กับ 5 เนาะค่ะ จับคู่ 29 22 59 52 ค่ะ ส่วนนอย VIP รูด 3 กับ 6 เนาะค่ะ นอย VIP รูด 3 กับ 6 จับคู่ให้ 35 38 65 68 ค่ะ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพนะคะ เอามาต่อฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะ นี่ค่ะ วันนี้แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างนะคะ 1 กับ 0 นะคะ 1 กับ 0 ตัวประกบให้มา 4 มีมา 4 มา 5 6 7 8 นะคะ 4 5 6 7 8 เรียงเลยนะคะ <coughs> เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ดอก แต่ว่าแม่เพ็ญจับเนาะ แม่เพ็ญจับให้สี่คู่ค่ะ 0 08 05 18 15 เนาะ มื้อนี้เพิ่นยากเนาะ อาจารย์ไสวเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นยาก เพิ่นเริ่มเปิดร้านขาย เพิ่นว่าขาย เปิดร้านขายอันอิหยัง อบหมูอบไก่นะคะ เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญถามไปแล้วว่าเพิ่นขายอยู่แถวใด เดี๋ยวเพิ่นบอกมา แม่เพ็ญจะบอกพิกัดเนาะค่ะ เผื่อว่ามีคนอยู่แถวๆ ใกล้ๆ เพิ่น เพื่อสิได้ไปอุดหนุนช่วยเพิ่นแหน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นบอกมาก่อนเนาะ พิกัดเพิ่นขายอยู่หม่องใดเนาะ เผื่อมี FC ทางช่องอยู่ใกล้ๆ เพิ่นเนาะ ได้ไปอุดหนุนช่วยเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพเด้อจ้าเนาะ ตามนี้เนาะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยแล้วแม่เพ็ญก็จะพา FC ไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาต่อเนาะ มาดูแนวทางลาวพัฒนากันต่อเลยจ้าเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ตามต่อแนวทางลาวพัฒนาเนาะของตาปากน้ำโพเนาะค่ะ วันนั้นเข้าที่ 93 นะคะ ตรงๆ เลยเนาะ วันนี้ตามต่อค่ะ รูด ตาปากน้ำโพให้มาลาวพัฒนาวันนี้ รูด 8 กับ 1 นะคะ รูด 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่สามตัวให้มี 801 แล้วก็ 80 81 01 84 87 14 17 แล้วก็ 94 เนาะค่ะ เพิ่นเน้นให้ที่ 84 แล้วก็ 94 เด้อค่ะ นี่เนาะ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพให้มา รูด 8 กับ 1 เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นบ่ค่อยพลาดนะคะ สองตัวนี้เนาะ จับคู่ให้ 801 ค่ะ แล้วก็ 81 80 01 84 87 14 17 94 เนาะค่ะ เพิ่นเน้นที่ 84 แล้วก็ 94 เนาะ มื้อนั้นเพิ่นเน้นให้ 93 แล้วก็ 63 73 เนาะ แม่เพ็ญบ่ได้วงกลม 93 ให้ FC เนาะ แม่เพ็ญลืมเบิ่งเบิดค่ะ ขอโทษหลายๆ เนาะ เพิ่นเน้นสองคู่คือแบบนี้แล้วเนาะ เอามาเบิ่งของเซียนศรีสะเกษวันนี้ค่ะ เซียนศรีสะเกษให้มาเนาะ เพิ่นจะบ่ให้แนวทางฮานอยเนาะ เพิ่นให้แค่แนวทางลาวพัฒนามาเนาะ กับรัฐบาลไทยเนาะ รัฐบาลไทยแม่เพ็ญก็ได้ลงให้ไปหมดแล้วเนาะ ของตาปากน้ำโพแล้วก็ของเซียนศรีสะเกษเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ วันนี้ให้มาบ่ได้แยกเนาะค่ะ บ่ได้แยกบนล่างค่ะ เพิ่นให้มาบนล่างเลยเนาะค่ะ วิ่งรูดสองตัวค่ะ 4 กับ 1 เนาะ จับคู่ให้ 284 294 นะคะ จับคู่ให้ 94 84 04 12 13 แล้วก็ 15 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 1 จับคู่ 3 ตัวมี 284 294 เนาะ แล้วก็สองตัวก็มี 94 84 04 12 13 แล้วก็ 15 เนาะ นี่ค่ะ เพิ่นเน้นให้ 94 84 แล้วก็ 12 13 เนาะ เพิ่นวงกลมให้เนาะ สี่คู่ค่ะ บนล่างเด้อค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งว่าตรงกันตัวใดค่ะ นี่ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดตรงกันที่ 1 เนาะ ของตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษเนาะ ส่วนตัวจับคู่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงกันที่ 84 แล้วก็ 94 เนาะค่ะ ตรงกันเลยเนาะ วงกลมคือกันเลยเนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษนี่ค่ะ 84 94 94 84 ค่ะ เพิ่นเน้นให้สองตัวคือกันเลยเนาะ ส่วนหลักหนึ่งเพิ่นเน้น 12 13 เนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางนะคะ เนาะ สุดท้ายแล้วแม่เพ็ญก็ขอให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะคะ กับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ จ้าเนาะ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจ้าเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า